บิ่ง
อ่ะ
อัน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 สิบห้าสิบห้าใบน่ะเป็นชุดนะ
เอ้ย
ส่งให้พอเบิ่ง
สุดสองพันเนาะเพิ่นซื้อเสียนุก
เอ่อส่งปั๊บพออ่านโทรมา มึงคือสื่อหลายแต่ซ้าย มึงเป็นคนบ่ซื้อเลขเด้มึงไปซื้อเลขเด้อหึง ปลายมันพาซื้อ <laughs> มึงเอาสิเลย
เอานี่ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งเห็นไหม ผมบอกให้ซื้อเลย สิบห้าใบเก้าสิบล้านถูกมาเป็นเศรษฐีเลย เห็นไหม
เห็นไหมเสเลยนี่บ่ถือ
ปรากฏ
สองพันผลเงินสองพัน เงินสองพันเนี่ยสมัยตะกี้เขาใจเนี่ยเป็นเดือนสองเดือนพอดี
เออ
สมัยนั้นน่ะสมัยนั้นน่ะสมัยปีก่อนน่ะ
อันนี้
เงินสองพันนุกกับปลายใช้นานมากนะอยากจะบอก
เอออย่าไปซีเรียสการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง
ปวดล่ะเขาบอกเพิ่น เขาบอกเพิ่นเขาบอกเพิ่น
นั่นไงอาจารย์ผมน่ะ
เศร้า
ที่มันออกศูนย์หกน่ะศูนย์หกใช่ไหมหกหกอะไรเลย
วันนั้นนั่งอยู่ในเต็นท์มันเป็นนั่งสมาธิ ไล่สดนี่นะครับอ่ะซื้อก็ซื้อเอานะแต่ยืนยืนแปดยืนแปดยืนแปดไว้ยืนไอ้อบเจ้าเห็นอย่างไอ้ไล่สดบอกเลขเพื่อน ยืนแปดไว้นะยืนแปดเดี๋ยวเนี่ยเสียดายนะใครไม่ซื้อรีบรีบซื้อเลยมันจะออกแล้วยืนแปดไว้เลยยืนแปดไว้เลย ผลสุดท้ายเดินกินเรียบ
เป็นไง